สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผมเชฟตาหวานนะครับ ปี 2011 นะครับ ตัวท็อปนะครับผม มาชมครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภายในนะครับของแต่งมี Defi 1ชุดนะครับพวงมาลัยนะครับวัดบูธนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปไมค์ขวาดนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับผม เบาะแคปเดิมๆนะครับ ด้านหลังเดิมๆนะครับ ประมาณนี้เลย ภายในสวยนะครับ ไม่แตกหักนะครับผม จัดทรงมาแล้วนะครับหล่อๆนะครับล้อ e แบนขอบ18นะครับผม ฝาหน้าคาร์บอนนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น 2005 นะครับ มี remap นะครับ ท่ออินเตอร์นะครับผมหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับ บอดี้เดิมบางนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ รับประกันนะครับผม รถเป็นปี 2010 นะครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ แบตเตอรี่ย้ายไว้หลังนะครับผม สภาพประมาณนี้ทรงหล่อๆเลยนะครับ คัสซีเดิมนะคันนี้คัสซีไม่เว้านะครับ ตัวคาดหลังแล้วนะครับ เสียงหวานๆนะครับคันนี้ ราคานะครับค่าตัวนะครับ100,000นะครับ49,000 บาทนะครับ149,000 บาทครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมหวานๆเลย สนใจนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ใกล้ๆขอให้บอกครับผม สไลด์ไปขับไปได้หมดครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผม เดินทางไกลได้ปกติครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รอๆไปเลยนะครับผม 149,000 บาทครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ